สวัสดีครับคุณธิดา
สวัสดีค่ะครูแบงค์
คุณธิดาเคยงงกับภาษาอังกฤษไหม วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเวลา
โอ้ประจำครูแบงค์
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นนะคุณธิดา
มันภาษาอังกฤษดิ้นได้อะครูแบงค์
อ๋อ ทีนี้คุณธิดาเคยถามเวลาฝรั่งไหม
มีบ้างนะ
มีบ้าง
แต่บางทีเขาก็งงครูแบงค์
เขางงยังไงคุณธิดาคุณธิดาถามว่าไง
หืมต้องถามว่าไงนะครูแบงค์
อ่า ปกติแล้วอะเวลาเราถามเวลาปกติใช้ what time is it มันเวลาเท่าไหร่แล้วอืมทีนี้เวลาการบอกเวลาคุณธิดาเคยมีฝรั่งมาถามไหม
อืม เคยเคยมีบ้างมีบ้าง
เออแล้วแล้วธิดาคุณธิดาทำไงอะบอกเป็นตัวเลขเงี้ยเหรอ eight fifteen อะไรเงี้ยเหรอแปดโมงสิบห้า eight fifteen
อืมประมาณนั้นประมาณนั้น
เอ้ยอันเนี้ยมันเจ๋งมากเลยนะ เพราะมันคือการบอกเวลาในรูปแบบหนึ่ง ทีเนี้ยการบอกเวลามันมีหลายรูปแบบมากเลยนะคุณธิดาเหมือนกับของไทยเราอะของไทยเราก็มีแบบแปดโมงเช้าสองโมงเช้าแปดโมงครึ่งใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ภาษาอังกฤษเขาก็มีเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมตินะ เวลาแปดโมงเช้าใช่ไหม ถ้ามันลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะให้เราบอกว่า eight o'clock o'clock หมายถึงศูนย์ตรงเป๊ะอ่าสมมติถ้าเก้าโมงเช้าล่ะ
อ๋อ
บอกว่าไงดี
nine o'clock
เยี่ยมมาก ถ้าสิบโมงเช้า
อ่า ten o'clock
อ่า นี่แหละ คือสมมติถ้ามันลงท้ายด้วยเลขศูนย์น่ะ ให้บอกเป็นเลขแล้วก็ตามด้วย o'clock ไปเลย
อ๋อ
ทีนี้อย่างที่คุณธิดาพูดตอนแรกแปดโมงสิบห้าก็บอก eight fifteen อันนั้นก็ใช้ได้ แต่มันจะมีอีกหลักหนึ่งในการบอกเวลา ถ้าเศษเป็น สิบห้า นาทีเนี่ย เขาจะเรียกเป็น quarter
อ่า
หนึ่ง quarter คือเศษหนึ่งส่วนสี่
อ่าแปดสิบห้านาที
อ่า ก็คือแบบเศษหนึ่ง ใช่ เป็นเวลา สิบห้า นาที ถ้าสองก็คือสอง quarter คืออ่า two quarter
อ่า
แต่นี้จะสับสนไหมว่ามันจะพูดยังไงกับเลขแปด
นั่นน่ะสิครูแบงค์ต้อง
อ่า
ต้องทำยังไงดีล่ะ
มันมีหลายวิธีแหละคุณธิดา มันไม่มีวิธีที่ตายตัวใช่
ว้า โอ้โห
อย่างเช่น a quarter of eight a quarter of eight
อ่า
เศษหนึ่งส่วนสี่ของแปดโมงเช้า
แปด อ่า
อ่าคือแปดโมงสิบห้า
แปดโมงสิบห้า
หรือไม่เราอาจจะเรียกได้ว่า a quarter past eight a quarter past eight
อื ม
กึ่งหนึ่งน่ะมัน past ตรง eight ไปแล้วมันเลยตรง
อ่า
eight ไปแล้วคือแปดโมงสิบห้าแต่ถ้าง่ายๆเลยคือแบบ eight fifteen นี่แหละง่ายสุดแล้ว basic สุดแล้ว
อ่าแปดโมงสิบห้าตรงตัว
อ่าทีนี้สมมติถ้าเป็นสามสิบอะคุณธิดา
half ไหมครูแบงค์
ใช่ เพราะว่า quarter คือเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหม
อ่า
half ก็คืออีกครึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งครึ่งใหญ่เลย
อ่า
eight and a half เนี่ยคือแปดโมงสามสิบ eight thirty ก็ได้
อื
อืม
ม
ง่ายไหมคุณธิดา
ก็ไม่ยากครูแบงค์
อ่างั้นเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อยดีกว่า สมมติถ้าเป็นเก้าโมงเช้าเราจะบอกว่าไงนะ
nine o'clock
nine o'clock เก้าโมงสิบห้า
Nine past quarter.
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
Nine
quarter past nine
quarter past nine อ่า
อ่าเราจะเอานาทีขึ้นก่อน แต่นี่มันสับสนเนาะ
ใช่ งงไปหมดเลยครูแบงค์
เออ ทีเนี้ยครูครูคิดครูแบงค์คิดว่านะ เราพูดแบบ simple ดีกว่ามันง่ายสุดแล้ว
อ่าถูกต้อง
จะได้ป้องกันการสับสนด้วยอ่ะ
อ่ะง่ายๆ
ลองเก้าโมงสามสิบ
nine thirty.
เยี่ยมมากคุณธิดา เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตาของเด็กๆแล้วนะ
What are you doing, Teacher Bank?
I am cooking. What's happening?
Oh, we are going to love and we are late now.
Oh my gosh, I'm sorry, Teacher Tida. What time is it now?
It is twelve o'clock.
Oh, it's twelve already. Oh, oh
We are late now.
I, I, we are, I am so sorry. Next time I won't be late again.
Oh, okay.
Let's finish it. Let's Okay, okay, okay.
Finish it.
It's eight o'clock. It's time to eat.